สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำนะครับในเรื่องของการใช้งานในส่วนตัว Template Webkit กันนะครับโดยที่วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับการกำหนดนะครับโครงสร้างในส่วนของตัวที่เป็น Right Module นั่นเองนะครับโดยที่เจ้า Right Module นะครับโดยหลักแล้วเนี่ยเขาก็จะถูกแสดงผลในหน้าอื่น ๆ ที่ไม่ใช่หน้าแรกนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูโดยตัวอย่างกันนะครับโดยที่วันนี้ผมใช้ BitPlus Corporate เป็นตัวอย่างในการแสดงข้อมูลในวันนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูที่เนื้อหาก่อนนะครับเราไปที่เมนูแบบเนื้อหาแล้วก็บทความเดี่ยวมีเมนูข้างนะครับคลิกเข้ามานะครับ scroll ลงมาจะเห็นว่าทางด้านข้างนะครับ ก็จะมีชุดข้อมูลนะครับที่ทางเราได้มีการจัดเตรียมข้อมูลเบื้องต้นเอาไว้ โดยที่ทางด้านข้างนี้นะครับ ก็คือตำแหน่งที่เป็น Right Module นั่นเอง โดยที่ Right Module เนี่ยก็จะมีการแสดงในเรื่องของตัวโมดูลเนี่ยหลาย ๆ ตัวนะครับ ดึงมาแสดงในตำแหน่ง Right Module ด้วยกันนะครับ ดังนั้นนะครับการใช้งานในส่วนของตัว Right Module จึงเป็นการแสดงโมดูลแต่หลายประเภทนะครับ โดยเลือกเอาว่าเราต้องการที่จะแสดงเจ้า Right Module เนี่ยที่หน้าไหนเป็นหลักนั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องของตำแหน่งในการปรับเปลี่ยนเจ้า Right Module กันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ให้ลูกค้านะครับเข้าสู่หลังบ้านของเว็บไซต์นะครับ จากนั้นไปที่เมนู Extension เลือกที่ Template เลือกที่ Style นะครับ จากนั้นนะครับคลิกที่ชื่อ Template หรือว่า Webkit ที่ลูกค้าได้ทำการสั่งซื้อ ซึ่งตรงนี้อาจจะมีความแตกต่างกันตาม webkit ที่ลูกค้าได้ทำการสั่งซื้อนั่นเองนะครับ ในที่นี้ก็จะเป็น BitPlus Corporate หนึ่งนะครับเราคลิกเข้าไปนะครับ ถ้า scroll ลงมาในแท็บ Detail นะครับ ก็จะเห็นว่าในตัวอย่างตำแหน่งโมดูลที่หน้าอื่นๆเนี่ยนะครับ จะเห็นตรงนี้ก็จะมี Right Module นะครับ แนะนำอยู่ในส่วนนี้ หรือถ้าใครอยากจะดูข้อมูลละเอียดขึ้น ก็สามารถคลิกที่ตรงนี้นะครับ เพื่อไปดูรายละเอียดได้อ่ะเดี๋ยวจะกลับมาที่ตัวหลังบ้านนิดนึงนะครับ จากนั้นให้ลูกค้าไปที่แท็บเมนูปรับโครงสร้างหน้าอื่นๆนะครับ scroll ลงมาในหัวข้อที่สองนะครับ ส่วน Right Module ตำแหน่ง Right Module มีตำแหน่ง position ของโมดูลก็คือ Right Module นั่นเองนะครับ ทีนี้หัวข้อแรกนะครับที่เราจะทำการปรับเปลี่ยนก็คือสีพื้นหลังของ Component Light นะครับ ก็คือ Component Light ก็คือตัวที่ครอบของตัวตำแหน่ง Right Module นั่นเองตรงนี้นะครับ ขอบทั้งหมดนี้ที่เป็นสีเทานะครับ ก็คือ Component Light นั่นเองนะครับ ทีนี้สีของเขาเนี่ยโดย default ก็จะมีการกำหนดเอาไว้ เราสามารถเปลี่ยนได้ เช่นเราต้องการเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ เราก็เลือกแล้วทำการเซฟนะครับ จากนั้นมาลอง refresh ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าทางกรอบทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นสีแดงแล้วนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของระยะห่างภายในนะครับ Component Light ก็คือระยะห่างที่อยู่ด้านรอบตัวนี้ก่อนเข้าไปถึงในส่วนของเนื้อหาข้อมูลโมดูลนะครับเราก็สามารถที่จะปรับในส่วนนี้ได้ โดย default ก็จะเป็นบนขวาล่างซ้ายคือ ยี่สิบ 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 แล้วก็ ยี่สิบ นะครับ ถ้าใครอยากให้ระยะห่างด้านบนเยอะขึ้นก็เปลี่ยนเป็นเช่น ห้าสิบ แบบนี้ แล้วก็ทำการเซฟได้เลยนะครับ จากนั้นก็มาลอง refresh ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าระยะห่างด้านบนก็จะเยอะขึ้นนะครับในส่วนนี้ โอเค ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของระยะห่างภายนอก ในกรณีที่ถ้าสมมติว่าเราต้องการให้ระยะห่างที่อยู่ด้านนอกตรงนี้นะครับ มีระยะห่างที่เยอะขึ้นเราก็สามารถกำหนดได้ เช่นสมมุติว่าข้างบนนะครับ ผมต้องการเป็นสัก ห้าสิบ เหมือนเดิมเลยนะครับ เราก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น ห้าสิบ นะครับ แล้วทำการเซฟได้เลยนะครับ จากนั้นก็ลองมาลอง refresh ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าระยะห่างด้านบนก็คือสูงขึ้นนั่นเองนะครับ เราก็สามารถปรับตามข้อมูลที่เราต้องการว่าระยะห่างแต่ละส่วนเนี่ยเราต้องการมีความมากน้อยแค่ไหนนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นสีตัวอักษรของ Component Right เบื้องต้นนะครับ ก็จะเป็นค่าตามที่เรากำหนดไว้ให้ เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าเราใช้สีพื้นที่เป็นสีเข้มเนี่ย ตัวอักษรมันก็ควรจะเป็นสีออกสว่าง คืออาจจะเช่นสีขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวสีลิงก์นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนได้อาจสมมติเป็นสีเขียว ต่อมาสี hover ก็คือสีเวลาเอาเมาส์ไปวางนะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ สมมติเป็นสีฟ้าแบบนี้ อ่า เราก็เปลี่ยนได้แบบนี้นะครับ จากนั้นเราทำการเซฟดูนะครับ โอเค มาลอง refresh ดูนะครับ อ่า นะครับ จะเห็นว่าในกรณีนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสี text นะครับข้ออ่าเป็นข้อความทั่วไปเนี่ย ระบบก็จะเปลี่ยนสีให้ได้ แต่ว่าในส่วนนี้ที่มันไม่มีการเปลี่ยนเนี่ย เพราะว่าเป็นการกำหนดค่าสีจากตัว module เอง ดังนั้นเราอาจจะไม่สามารถกำหนดโดยตรงจากตัวตำแหน่งของ Component Right ได้ เราอาจจะต้องไปปรับจากตัว module ที่เราใช้งานนั่นเองนะครับ ส่วนลิงก์นะครับ ตรงนี้เขาไม่ได้มีกำหนดก็จะเปลี่ยนไปตามที่เรากำหนดไว้นั่นเองนะครับ ก็จะเปลี่ยนได้เนี่ยนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็เป็นลิงก์ก็จะเปลี่ยนแบบนี้นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวที่เป็น สองจุดหนึ่ง กำหนดส่วนหัวข้อ Component Right ก็คือพวก เอช หนึ่ง ถึง เอช ห้า โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นเมนูด้านข้าง เราก็จะใช้ H อยู่ประมาณ เอช สอง เอช สาม เอช สี่ ประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะปรับได้ เช่น สีตัวอักษรของหัวข้อนะครับ อ่า เราก็มีสีเริ่มต้นให้ เราก็อาจจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ สมมติว่าให้เป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ ก็เปลี่ยนได้นะครับ เราลองเซฟดูนะครับ อ่า จากนั้นลอง refresh ดูนะครับ ในหัวข้อนะ อันนี้ อันนี้คือหัวข้อแบบนี้นะครับ อ่า ลอง refresh ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าหัวข้อก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วนะครับ นี่คือหัวข้อเหมือนกันนะครับ เราก็ปรับได้ ในส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นขนาดหัวข้อ Component Right เอช หนึ่ง ถึง เอช ห้า นะครับ ในที่นี้กำหนดอยู่ที่ ยี่สิบ เราอาจจะสมมติเราปรับให้เป็น สามสิบ พิกเซลแบบนี้นะครับ ทำการเซฟนะครับ อ่า จากนั้นก็ลอง refresh ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวหัวข้อก็จะใหญ่ขึ้นตาม อ่า พิกเซลที่เราเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับ โดยตรงนี้สามารถกำหนดเป็นพิกเซลหรือว่าเป็นในส่วนของตัวที่เป็น อี เอ็ม ก็ได้นะครับ ในส่วนนี้ ต่อมานะครับก็จะเป็นสีพื้นหลังหัวข้อของ Component Right นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยในหัวข้อก็จะมีตัวอักษรอย่างเดียวใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะกำหนดสีพื้นหลังทั้งแถบของตัว Component หัวข้อได้นะครับ ก็ลองปรับดู เช่น สมมติเราปรับตัวนี้เป็นสีดำแบบนี้นะครับ อ่า แล้วเราทำการเซฟดูนะครับ จากนั้นเรามาลอง refresh ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวหัวข้อเขาก็จะเป็นสีพื้นหลังแบบนี้ให้กับเราได้ในส่วนนี้นั่นเองนะครับ โอเค ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ ระยะห่างภายในหัวข้อ ถ้าเรามีการกำหนดในเรื่องของสีพื้นหลังเนี่ย เราอาจต้องกำหนดในเรื่องระยะห่างให้ดูสวยงามนะครับ เช่นเราอาจจะกำหนดด้านซ้ายเนี่ยสัก ยี่สิบ แบบนี้ก็ได้ครับ ด้านบนอาจจะสัก สิบ แล้วก็ล่าง สิบ อ่า ล่าง สิบ แล้วขวาอาจจะ ยี่สิบ ด้วยก็ได้นะครับ แต่อาจจะดูใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับในส่วนนี้ จากนั้นเราลอง refresh ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าระยะมันก็จะมีระยะห่างเกิดขึ้น ซึ่งเราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับในเรื่องความต้องการของการกำหนดหัวข้อของตัว Component Right นั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับในเรื่องของการจัดการในส่วนของตัว Right Module หรือว่า Component Right นะครับ เบื้องต้นก็คงมีเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผม สวัสดีครับ